มีเทคนิค อยู่อันหนึ่งนะฮะที่ เราไม่ได้ใช้ เรามีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วแต่ใช้ไม่เป็น เพราะไม่รู้เทคนิคในการใช้นั่นเองนะครับ ผมมาแนะนำให้รู้จักเทคนิค ในการใช้อำนาจอธิปไตย เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะครับ ก็ควรที่จะ ประกาศใช้ เทคนิคนี้เพื่อนำอำนาจ ที่มีอยู่ มาประกาศ นะฮะ โดย อยู่ที่หมู่บ้านตำบลของตัวเองนั่นแหละครับไม่ต้องมาเป็น คนถูกหลอกจาก ม็อบแกนนำใดๆสิ้นนะครับ อยู่ที่บ้านของท่านเองหมู่บ้านท่านเองไม่ต้องทิ้งหมู่บ้าน และตำบล นะครับ ใช้การ ส่งใบแสดงเจตจำนง นะครับใบแสดงเจตจำนงนะครับ ส่งมากันทุกๆหมู่บ้าน เสียงของท่าน มีความมีเจตจำนง ประสงค์บอกไว้แล้วว่า ในหมู่บ้านจะรวมตัวกันนะฮะ ตั้ง ตำบล หมู่บ้าน10หมู่บ้านรวมกัน นะก็เป็นตำบลที่เป็นอยู่แล้วขณะนี้นะครับ ก็ให้ตำบลนั้นมา ยกฐานะใหม่ มาอัปเกรดตำบลใหม่นะให้ลูกบ้านเนี่ยไปบอก ลูกบ้านก็คือประชาชนแต่ละคนนี่แหละครับไปบอกที่ตำบลไปบอกที่อบตนั่นแหละบอก ต้องยกเกรดอัปเกรดแล้วนะ โลกเปลี่ยนแล้ว โลกเก่าจะไม่มีช่วยอะไรประชาชนไม่ได้แล้วเป็นที่พึ่งไม่ได้ปกติก็พึ่งไม่ได้อยู่แล้วนะฮะดังนั้นประชาชนไม่ ยิ่งข้างหน้ายิ่งพึ่งไม่ได้เพราะไม่มีประโยชน์มีแต่เขาจะมาเอาประโยชน์จากประชาชนดังนั้นประชาชนต้องดักทางก่อน นะ <laughs> ดักทางก่อนนะฮะเพราะว่าโลกข้างหน้ามันเป็น win take all ใครได้แพลตฟอร์มใครยึดอะไรได้ก็ได้เป็นหมดเลย นะเพราะฉะนั้นประชาชนต้องรีบ ยึดก่อน นะ ต้องรีบยึดก่อนยึดเอาบ้างเพราะถูกทำให้เสียเปรียบมาตั้งนานคราวนี้ละประชาชน ก็คิด ปกครองตนเองเลยนะครับไม่ไปเลือกตั้งระดับชาติก็ไม่เลือกระดับท้องถิ่นก็ไม่เอาแล้วนะทิ้งเลย นะต้องคิดอย่างนี้นะบัดนี้ ในโลกยุค AI ที่สมองกล มันสามารถเขียนรัฐธรรมนูญได้เลยอ่ะและเป็นศาลตัดสินได้เลย มันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น ประชาชน จะด้อยค่าและจะมีทุนมาครอบเทคโนโลยีนี้แล้วก็จะคุม เทคโนโลยีก็คุมเทคโนโลยีมาคุมกฎหมายแล้วท่าน แล้วมนุษย์จะไปอยู่ตรงไหนไม่มีค่าความหมายอะไรเลยนะครับ เลือกตั้งไปก็ไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์อะไรเลย พรรคการเมืองทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันมีกลุ่มทุนคุมเทคโนโลยีคุม ประเทศคุมการเงินคุม การปกครองแล้วประชาชนจะไปมีค่าความหมายอะไร ไม่มีค่าความหมายอะไร ไม่มีค่าความหมายอะไรนะครับกลายเป็น ตัวประกันแล้วก็เป็นผู้รับใช้ เพราะนั้น ตอนนี้ต้องคิดกันให้เป็นแล้วอำนาจอธิปไตยก็มีอยู่แล้วแต่ใช้กันไม่เป็นเท่านั้นเอง ผมจึงมาแจ้งให้ใช้เป็นให้รู้จักเทคนิค นะเพราะเราไม่รู้จักเทคนิคในการใช้ไงเลยใช้ไม่เป็นนะ ก็มาประกาศให้รู้กันสักทีว่า เราคนในหมู่บ้านเราก็จะส่งใบแสดงเจตจำนงละบอกให้อบตเนี่ยบอกตำบลเนี่ยแหละครับ อบตไม่ทำประชาชนก็สร้างเองก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมีอบตแล้วยุบอบตเนี่ยนะประชาชนตั้งเองก็ได้ ตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจเพื่อการปกครองตนเองอย่างเงี้ยนะครับ ตำบลมหาอำนาจเพื่อการปกครองตนเอง นะครับ ตอนนี้แหละเป็นการปกครองที่ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยตัวเองจริงๆเลยดังนั้นก็ส่งใบแสดงเจตจำนง นะครับ ซึ่งใบแสดงเจตจำนงแต่ละใบก็คืออำนาจอธิปไตยของท่านแต่ละคนนั่นเอง อยู่ในใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงมันบอกอยู่แล้วว่าจะทำอะไรเป็นอะไรนั่นคือประชาชนจะปกครองตนเอง โดยให้ตำบลเนี่ยแหละตำบลที่ฉันอยู่เนี่ยนะ ไปทำประโยชน์ให้ฉันสักทีนะหลังจากทำประโยชน์ให้นายทุนมาเยอะแล้ว นะ ทำประโยชน์ให้ในพรรคการเมืองให้นายทุน ไม่ได้ทำให้ประชาชนเลยนะ คราวนี้ประชาชนจะสั่ง นะให้ตำบลมาทำเพื่อประชาชนละ นะโดยให้ตำบลเนี่ยมารวมกัน จัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ นะฮะ อบตจะทำไหมถ้าอบตไม่ทำประชาชนตั้งขึ้นมาเองได้เลยนะตั้งสำนักงาน ตำบลมหาอำนาจเพื่อการปกครองตนเอง นะฮะอย่างเงี้ยประชาชนตั้งเองได้เลยครับนะไม่ต้องไปพึ่งพาอบตก็ได้ นะขึ้นอยู่ว่าใครรวมกลุ่มได้ก่อน ในลูกบ้านทั้งหลาย รวมกลุ่มได้แล้วก็ รีบพุ่งตรงมาที่จันทบุรีมาที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตาก มาจดแจ้งว่ารวมกันแล้วได้แล้ว นะเป็นผู้ที่ตื่นรู้แล้ว นะก็เดี๋ยวไปรวบรวมเสียงประชาชน นะครับ เมื่อจดแจ้งแล้ว นะ ก็ไปทำพิธี คราวนี้ไปทำพิธีที่ วัดของตำบลตัวเองนั่นแหละครับนะครับ ก่อนจะไปวัด ก็มีเวที คอมมิตเมนต์ขึ้นไป พูดถึงระบบเก่าแล้วก็ระบบใหม่ที่ท่านได้รู้จักจาก งานที่ผมได้ออกแบบเนี่ย เมื่อได้รู้จัก มีผังให้ดูนะ มี ผังให้ดูอ่ะนะฮะ ประชาชนอธิบายประชาชนอ่ะในตำบลของตัวเองอ่ะยังไงก็ต้องรู้เรื่องนะ เมื่อรู้เรื่องแล้ว นะครับ อันนี้หาเสียงนะฮะหาเสียงเปลี่ยนยุคเปลี่ยนระบบระบอบนะฮะ นะไม่ใช่หาเสียง เลือกตั้งอบตนะไม่ใช่นะคนละเรื่องกันนะ เราจะยุบอบตไม่มีอบต <laughs> เราจะยุบอบต หาเสียง เพื่อเปลี่ยนระบบระบอบแล้วก็เปลี่ยนยุคสมัยด้วยนะเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นในตำบลใครตื่นก็มาหาเสียงกันได้เลยนะครับ เมื่อหาเสียง ในเวทีคอมมิตเมนต์ของตำบล ก็ขึ้นมือใครเห็นด้วยก็ขึ้นมือไขว้ประสานกันเหมือน G20 นะ G7 G8 G20 ประเทศยิ่งใหญ่ทั้งหลายเขา แต่ผู้นำแต่ละประเทศขึ้นไป บนเวทีแล้วเอามือไขว้กัน จับมือกัน แบบนั้นอ่ะ ตำบลก็ทำได้ แล้วก็ทำได้อย่างมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เป็นอำนาจแห่งรัฐเหมือนกันนะครับเหมือนกัน เพียงแต่ท่านทำบนเวที ตำบล แต่พวก ผู้นำทั้งหลายประเทศไปทำณ เวทีฟอรัมใดฟอรัมหนึ่งเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แล้วก็เป็นข่าวออกมา ก็เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศ นะ เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศแต่อันนี้ เป็นข้อตกลงระหว่างตำบล ซึ่งเมื่อตำบลรวมกันได้แล้วก็จะกลายเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ แล้วองค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละครับก็จะไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศอันเนี้ยเท่าเทียมกับที่เขา ที่ผู้นำเราไปนั่นแหละเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน รวมให้เป็นองค์การตำบลมหาอำนาจก่อนแล้วไปทำดีลตกลงกับ ต่างประเทศ ในฐานะของตำบลมหาอำนาจซึ่งประชาชน เป็นเจ้าของอาณาธิปไตย แล้วประกาศเจตจำนงแล้วนะที่จะเลิก การเลือกตั้ง ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมือง และไม่มีคณะรัฐบาลด้วยไม่มีใครมาเป็นคณะรัฐบาล แต่ประชาชนทุกๆคนนี่แหละเป็นรัฐบาลตลอดชีวิตเลย เป็นรัฐบาลตลอดชีวิตนะครับแล้วก็มี แต่งตั้งบุคคลที่จะไปติดต่อต่างประเทศเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะแต่งตั้ง เรียกว่า อัศวินภารกิจจะแต่งตั้งใครก็ได้ทีมไหนก็ได้ไปติดต่อเรื่องอะไรก็ได้ ไปติดต่อในนามของ ตำบล มหาอำนาจเพื่อการปกครองตนเอง นะแล้วมันเป็นทั้งประเทศดังนั้น ทั้งประเทศมันเสร็จ ไอการเลือกตั้งระดับชาติมันเสร็จตำบลเนี่ยตำบลที่รวมกันนี่แหละเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ รวมกันง่ายฮะแค่ตำบลเดียวนั่นเองคุยกันภายในตำบลน่ะทำไมจะคุยไม่ได้ภายในตำบล คุยกันได้อยู่แล้วรู้เรื่องอยู่แล้วภายในตำบลนะครับ ไม่ได้คุยกันยากนะฮะตำบลท่านนึกดูดิ คุยกันแค่ตำบลตกลงปุ๊บเนี่ย เมื่อท่านทำสำเร็จ ตำบลอื่นเป็นไง เขาเห็นท่านเป็นโมเดลแรกเขาก็ทำตามท่านมันก็ง่ายๆนะมันไม่ได้เป็น ยากเนี่ยถ้าท่านทำระดับชาติ นะทำระดับชาติได้รัฐบาลระดับชาติ ไอ้นั่นยาก อันนั้นยาก นะแต่ตำบลเนี่ยจัดการกันง่าย นะฮะ เมื่อตำบลหนึ่งทำได้ง่ายเสร็จอีกตำบลอื่นก็แค่ก๊อปปี้แค่นั้นเองอ่ะ แค่ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ทั้งทุกตำบล เมื่อก๊อปปี้แล้วก็เกิดเป็น เต็มประเทศแล้วก็เกิดเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจที่ได้อำนาจแห่งรัฐไปหมด เพราะว่าในเจตจำนงมันบอกอยู่แล้วว่า ไม่ใช้ระบบการปกครอง เผด็จการก็ไม่ใช้ ประชาธิปไตยก็ไม่ใช้ คอมมิวนิสต์ก็ไม่ใช้ แต่จะใช้การปกครองระบอบใหม่ ที่เป็นอัตลักษณ์ตัวตนของประเทศไทย อย่างแท้จริงนะครับ ก็คือระบอบ ก่อนจะมีระบอบต้องมีระบบก่อนอันนี้เป็นความลับ ที่คนไทยไม่รู้ ท่านจะเป็นเจ้าของระบอบได้ก็ต่อเมื่อต้อง ยึดระบบให้ได้สร้างระบบขึ้นมาแล้วยึดระบบให้ได้ นะ ก็เหมือน รัฐบาลทั้งหลายที่เข้ามานะครับเหมือนทักษิณเข้ามาก็ยึดระบบไปยึดระบบก่อน นะ ระบบรัฐสภาต้องไปยึดก่อนนะทำไงยึดระบบรัฐสภาได้ทำไงจะได้เสียงข้างมาก ก็ซื้อมันทุกพรรคไง ได้หมด นะ ก็ยกมือกฎหมายก็ผ่านฉลุยหมดก็ไปทำกฎหมายผ่านก็ทำอะไรก็ได้แล้ว อย่างเงี้ย <laughs> นะฮะ แล้วก็ไปวางคนเอาคนไปวางเอาคนของตัวเองไปวางตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ นะ กลไกรัฐก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นกลไกของรัฐบาลนั้นแต่ที่เป็นกลไกรัฐเพื่อประชาชนเขาก็ไปเปลี่ยนคนใช่ให้เอาคนส่งคนของเขาไป เอาอำนาจตัวเองไปย้ายคนออก เอาคนของตัวเองไปลงเพื่อตัวเองจะควบคุมอันนี้คือสร้าง ก็เรียกสร้างความเป็นเผด็จการ นะแล้วผิดหลักด้วยเพราะไปย้ายกลไกรัฐซึ่งเป็นของประชาชนอ่ะ คน เจ้าหน้าที่แห่งรัฐเนี่ยเป็นคนของประชาชนเขาเป็นเครื่องมือของรัฐ คอย ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้แก่ประชาชน โดยรับใช้รัฐบาลที่มารับใช้ประชาชนแต่รัฐบาลที่เข้ามามันไม่ได้มารับใช้ประชาชนมันหลอกประชาชน แต่มันเข้ามาเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือไม่ก็เพื่อรับใช้นายทุนอย่างเงี้ย มันไม่ถูกที่เป็นอยู่ขนาดเนี้ยที่เราเป็นกันอยู่ดำเนินกันอยู่เนี่ยผิด ดังนั้นประชาชนในหมู่บ้านตำบล รู้เช่นเห็นชาติหมดแล้วรู้เช่นเห็นชาตินะฮะ นักการเมืองกันหมดแล้วนะครับรู้เช่นเห็นชาตินายทุนกันหมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็เลย พูดง่ายเบื่อแล้วเบื่อแสนเบื่อแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ใช้บริการการเลือกตั้ง พรรคการเมืองไม่มีอีกต่อไป จบยุคจบสมัย นั่นเองนั่นคืองานที่ผม พยายามมาบอก ทุกคนมีอำนาจอธิปไตยแต่แล้วแต่ใช้ไม่เป็น จงเอาอำนาจอธิปไตยตัวเองนะ ลงเอาบัตรประชาชนมาถ่ายซีร็อกคู่ไปบนใบแสดงเจตจำนง นะครับ คือใบแสดงเจตจำนงจะมีช่องให้เอาบัตรประชาชนไปวางเอาวางปุ๊บท่านก็ถ่ายซีร็อกปั๊บมันก็ออกมา ทั้งข้อความแล้วก็บัตรประชาชนยืนยันตัวจริงท่านก็ลงลายเซ็นสำเนาถูกต้อง ก็ไปส่งที่ วัด นะฮะไปส่งที่วัดนะครับ วัดก็จะนับพระก็ต้องนับนิมนต์มานับท่านก็ต้องนับนะ นับ ก็เป็นเสียงถูกต้องพอนับพระไม่โกหก แล้วก็บันทึกวิดีโอแล้วก็หลักฐานเก็บไว้ที่วัด แล้วก็ก๊อปปี้อีกจากวัดก็ก๊อปปี้อีก ส่งไปยัง อำเภออำเภอส่งไปยังจังหวัด อย่างเงี้ย จำนวนก็มาแน่นอนนะครับเป็นแบบนี้จำนวนมาแน่นอนนะครับ เมื่อจำนวนมาแน่นอน4ต้องทะลุ25ล้านเสียงเพราะคนมีสิทธิ์เลือกตั้ง25ล้านคนทะลุ25ขึ้นมาก็ตีว่า30เพราะนั้นอยู่ในเกณฑ์30 40เอา40อีก10เอาไว้ คือให้มี50ล้านคนอ่ะพูดง่ายเอา40จะ30ก็ได้25ก็ได้ ถือว่าเกินครึ่งอ่ะ นะฮะ เกินครึ่ง จะ25ก็ได้ คือถึง30ก็ยังได้แต่ว่าเป้าหมายอยากได้40ต้องการอยากได้40ให้เห็นว่าโอ้ชนะขาด ส่วน 10% ที่ไม่เอาเนี่ยเพราะว่าเชื่อว่า มีคนที่ ไม่เห็นด้วย เราเผื่อไว้ไงเผื่อไว้ไม่ทราบว่าจะมีหรือไม่แต่ว่าเผื่อไว้คนที่ไม่เห็นด้วย ไม่ชอบก็มี นะ ให้ไปเลย10ล้าน นะซึ่งยังไงก็แพ้อยู่ดีเพราะที่นี่ได้ ทุกหมู่บ้านได้40ล้านอ่ะดังนั้นไอ้10ล้านไม่มีความหมายแต่ให้ไปเต็มที่เลย10ล้าน นะเพราะว่า จะประกาศเป็นรัฐพุทธนะฮะ ดังนั้นก็จะมีศาสนาอื่น นะฮะ ก็จะเห็นว่า ถ้าจะต่อต้านศาสนาอื่นถ้าจะต่อต้านนะ ก็ได้แค่ 10% นั่นเองคือเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงอ่ะเพราะคนพุทธได้ตั้ง40ละ นะ หรือ30ก็ชนะขาดอยู่ดีนะครับชนะขาดอยู่ดีดังนั้นศาสนาอื่น ก็ต้องเคารพ เสียงส่วนมาก นะและที่นี่ก็เคารพเสียงส่วนน้อยก็คือไม่ได้ให้ไปเปลี่ยนศาสนา ท่านก็ศาสนาเดิมทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า ท่านได้ปกครองตนเอง นั้นแยกให้ออกนะ ปกครองตนเองและศาสนาพุทธท่านไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ไม่ได้ไปทำร้ายศาสนาเลยมีแต่ศาสนาพุทธเนี่ยถูกศาสนาอื่นทำร้ายมาตลอด นะครับ ดังนั้น ไม่ต้องยกเรื่องศาสนามาอ้างนะไม่ต้องมายกถึงยกมาก็ผมให้แล้ว 10% นั่นเองนะครับ ที่นี่ยังไงก็ชนะขาด เพราะมันเป็นรัฐพุทธเป็นประเทศพุทธ ดังนั้น ก็ต้อง เกิดเป็นรัฐพุทธขึ้น เพราะพระพุทธเจ้าก็ได้ ให้ลิขิตไปแล้ว ว่าดินแดนแถบเนี้ย นะจะรักษา ศาสนาของ องค์ท่านเจริญงอกงามต่อไป ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะทั้งไทยทั้งพม่าเนี่ยทั้ง ลาวเนี่ยก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะ พระพุทธเจ้าก็อยู่ใกล้ๆแถบเนี่ยอยู่ใกล้ๆพม่าอ่ะ ท่านก็หน้าตาคล้ายๆคนพม่านี่แหละผสมทางออกทางเนปาลอ่ะแนวนั้นแหละนั่นแหละหน้าตาไม่ได้เป็นแขกจ๋าเลยนะเป็นหน้าตาเป็นแบบ กึ่งๆอ่ะ กึ่งเอเชียเฉียงใต้นี่แหละครับนะ ท่านก็เห็นแล้วว่าตรงเนี้ยจะเป็นดินต่อไปเป็นดินแดนที่ ศาสนาพุทธจะรุ่งเรืองที่นี่ ก็เป็นตามนั้นแหละผมก็ ถอดรหัสออกมาแล้วก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้นั่นแหละครับก็ทำให้แผ่นดินนี้ ให้เป็นศาสนาของพระองค์ท่าน แล้วก็เป็นศาสนาพุทธที่ถูกต้อง พุทธแท้จะเกิดขึ้นและพุทธเทียมจะถูก ลดน้อยหายลงไปเพราะประเทศไทยเต็มไปด้วยพุทธเทียมพุทธแท้มีน้อย นะฮะพุทธแท้มีน้อยนะพุทธแท้ แล้วใครที่เป็นพุทธเทียมเนี่ยรู้ว่าเรายังเป็นพุทธเทียมอยู่ยังไม่เป็นพุทธแท้ก็ นะท่านก็ รีบปรับตัว เพราะว่าในระบบการปกครองใหม่เนี่ยทุกคนจะมีไทม์ไลน์หมดเลย เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วมีไทม์ไลน์หมด แล้วไทม์ไลน์มันจะเป็นตัวตนของเรามันจะบอกเลยว่าเราอยู่สถานะไหนเป็นอะไรกำลังทำอะไรอยู่ แล้วเราก็ต้องมาส่งการบ้านที่นี่เหมือนกันต้องมาส่งภาษีทุกสุขกันที่ไทม์ไลน์ นะฮะต้องส่งภาษีทุกสุขแล้วประเทศที่จะประกาศ GDS ความสุขมวลรวม นะครับ แล้วทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไร นะ กฎเกณฑ์ที่ศาสนาพุทธใช้เป็น กฎเกณฑ์ธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติ ซึ่งไม่น่าจะมีเรื่องปัญหาของ ศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าใครคิดจะมาเกี่ยวข้องก็ถือว่า เป็นความไม่มั่นคงแห่งชาติ ปกติเราก็อยู่กันปกติอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ศาสนาพุทธ ตรงนี้มันเป็นประเทศพุทธอยู่แล้วนะครับเป็นประเทศพุทธอยู่แล้วคนพุทธก็จำนวนมากมหาศาลอยู่แล้ว ความชัดเจนที่นี่เป็นศาสนาพุทธก็ประจักษ์แจ้งกันอยู่แล้วนะครับดังนั้น นะครับ มันไม่ใช่ปัญหานะครับ นะฮะ การปกครองตนเองศาสนาไหนก็ต้องการปกครองตนเองทั้งนั้นประชาชนแต่ละศาสนาก็อยากจะปกครองตนเองไม่มีนักการเมืองนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องศาสนาที่จะยกขึ้นมานะครับ แล้วศาสนาพุทธที่นี่ก็จะประกาศใหม่เหมือนกัน ไม่เป็นศาสนา เพื่อความสบายใจศาสนาพุทธจะประกาศไม่ใช่ศาสนา ก็คือศาสนาพุทธจะออกจาก religion เพราะศาสนาพุทธไม่ใช่ religion นะไม่ใช่ ศาสนาพุทธเป็นพระธรรม เป็นพระธรรมซึ่งละเอียด ละเอียดลึกซึ้งสูงกว่าไกลกว่านะฮะ เอาละเราจะไม่พูดถึงเรื่องศาสนา จะพูดถึงเรื่อง การปกครองตนเองของประชาชน ก็โดยหมู่บ้านตำบลนี่แหละครับส่งเสียงมานะครับ ส่วนตำบลที่มีมุสลิมนะฮะเต็มไปหมดเลยก็ปกครองแบบมุสลิม นะฮะ แต่ว่าก็ใช้หลักการปกครองพุทธนี่แหละ นะ ก็จึงต้องบอกว่าพุทธไม่ใช่ศาสนาไง มันไม่ใช่ศาสนา มันเป็นธรรมชาติเป็นกฎธรรมชาตินะครับ เป็นกฎปกติธรรมดานี่แหละก็คือธรรมชาติท่านใครก็ไม่รังเกียจจะไปรังเกียจยังไงธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ ศาสนาพุทธไม่ได้คิดประดิษฐ์อะไรขึ้นมาใหม่นะ เป็นสิ่งที่โลกมีอยู่แล้วเป็นกลไกของ โลกที่มีอยู่แล้วกลไกของธรรมชาติ มีอยู่แล้วนะครับดังนั้น เมื่อมาเป็นการปกครอง ก็เป็นการปกครองตนเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง นะครับแบบนี้ เมื่อส่งใบแสดงเจตจำนงมา40 ล้านใบ แล้วใบแสดงเจตจำนงนั้นมันไปประกาศเป็นกฎหมาย supreme law ประกาศเลยนะบอกว่าประกาศเป็นกฎหมาย supreme law คือประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงเลยประกาศใช้กฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงแล้วก็โอ้โห รัฐธรรมนูญไม่มีความหมายตกไปเลย เมื่อรัฐธรรมนูญตกไปแล้วรัฐบาลตู่ก็ตกไปโดยปริยายเห็นไหมครับตกไปโดยปริยายท่านไม่ต้องไปรังเกียจรัฐบาลตู่ไม่ต้องไป กระแทกกระทุ้งไม่ต้องมาชุมนุมประท้วง ไม่ต้องมาทำแบบเดิมๆท่านทำมารู้กี่รอบแล้ว มันทำมันก็คนทำอ่ะคนนำไม่รู้หลักวิชาที่ถูกทำไม่เป็น ไม่รู้หลักวิชาแล้วทำไม่เป็นทำยังไงรัฐบาลก็อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ นะถึงแม้ ถึงขั้นจลาจลก็จะมีทหารมาเบรกอยู่ดี ทหารก็มาเบรกมันเป็นเรื่องที่เหมือนเดิมซ้ำรอยเดิมก็ไม่รู้ จะทำไปอีกทำไมแบบเก่าๆก็มาทำทางใหม่ๆบ้างสิลองมาทำบ้านใหม่ๆสิมาทำแบบที่ผมแนะนำเนี่ย นะ ที่มนุษย์ต่างดาวมาแนะนำเนี่ยนะครับนี่ วันนี้ใส่เสื้อมนุษย์ต่างดาวขอ มาแนะนำแล้วก็นำเสนอเรื่องของ Big Bang Politica นะการปกครองแบบ Big Bang การเกิดขึ้นการอุบัติใหม่ของการปกครองนั่นหมายว่าประชาชนจะปกครองตนเอง นะ Big Bang Politica คือประชาชนจะปกครองตนเองโดยใช้หลักมนุษยธรรม หลักมนุษยธรรมในศาสนาไหน ประชาชนศาสนาไหนก็ต้องการหลักมนุษยธรรมทั้งนั้นนะครับแบบนั้นนะฮะเอาละ ไม่ไปแวะศาสนา การปกครองตนเองประชาชนทุกตำบลประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law ประกาศเป็น กฎหมายความมั่นคงของประชาชนที่จะใช้ระบบระบอบการปกครองที่ปกครองตนเอง นะครับ เอาอันนี้ให้ได้ก่อน ดังนั้นที่นี่จึงมาประกาศยุบ ระบบระบอบ นะฮะ รัฐบาลตู่ไม่ยุบสภาเพื่อเลือกตั้งและมีรัฐบาลใหม่ ประชาชนก็เลยประกาศยุบระบบระบอบ นะ เพื่อนับคะแนนเสียงใบแสดงเจตจำนงแล้วตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยของประเทศไทยจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่ง อันเนี้ย เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆสบายๆแล้วการทำขอให้ทุกคนทุกครอบครัวบอกกันว่า นี่คือการทำมาหากิน อันยิ่งใหญ่ที่ทุกคน พลาดไม่ได้ต้องทำทุกคนต้องรับรู้รับทราบ ต้องลงไม้ลงมือทุกคน เหมือนเลือกตั้งอ่ะทุกคนก็ต้องไปใช่ไหมต้องทำใช่ไหมเหมือนกัน อันนี้คือการทำมาหากินเพราะทุกคนจะได้ทุนสำรองคนละ12ล้านบาท ท่านไปทำให้ตายก็ไม่ได้หรอก12ล้านบาททำทั้งชีวิตก็ไม่ได้แต่มาทำง่ายๆแค่นั่งดูคลิปวิดีโอผม นะแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตยแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ขึ้นเวทีคอมเมนต์ตำบล จับมือไขว้ประสานกันถ่ายรูปไว้เก็บไว้ให้ลูกหลานรำลึกถึงทุกๆ5ปีจะต้องรำลึกถึงผู้ที่ เปลี่ยน ยุคเปลี่ยนสมัยเนี่ยนี่คือหน้าตาอย่างเงี้ยรุ่นนี้ นะถ่ายบันทึกไว้เขาได้ดูเขารำลึกถึง เด็กรุ่นใหม่ก็ทุกๆ5ปีก็ทำพิธีรำลึกถึง จึงได้ระบบระบอบใหม่นั่นเองนะเพราะนั้นทุกๆ5ปีก็ ท่านก็ จะมีรุ่น ลูกรุ่นหลานรำลึกถึงนั่นเองนะดังนั้นอย่าลืมขึ้นเวทีจับมือไขว้ประสานบันทึกภาพกัน เหมือน G20 ทั้งหลายทำนั่นแหละเหมือนกัน ท่านก็ทำได้เท่าเทียมกันมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เพราะเป็นการปกครองอ่ะและเป็นการปกครองตนเองอ่ะศักดิ์ศรีเหนือกว่าผู้นำประเทศต่างๆไปอ่ะก็ผู้นำประเทศต่างๆไปก็เป็นตัวแทนทั้งนั้นเลย ก็คือเป็นนายกเป็นรัฐบาล เป็นรัฐบาลของแต่ละประเทศก็คือตัวแทนของแต่ละประเทศแต่ท่านคือตัวจริงอ่ะ ท่านศักดิ์ศรีสูงกว่าไอ้พวก G20 นะฮะท่านศักดิ์ศรีสูงกว่า นะ รวมกันทุกตำบล ถ่ายภาพบันทึกไว้ให้ลูกหลานได้ระลึกถึงทุกๆ5ปี เมื่อเสียงของท่านมาครบ นะ ระบบมันก็เกิด นะเพราะว่าเสียงมันมาท่วมท้น 40 ล้านเสียง ประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law รัฐธรรมนูญตกไป แล้วทุกอย่างก็ดำเนินไปตาม step ขั้นตอนที่ออกแบบไว้ให้ตาม step ขั้นตอนนั้น ก็เชิญเข้าเรียนรู้ step ขั้นตอนต่างๆ ในคลิปต่อไป ขอเชิญครับ